บอกเลยนะ
มันจะปีงได้
อันนี้ไว้เสื้อจีน
ฟาดได้เคยฟาดนะ
ดำๆอ้อทุกคน
มันจะไปแล้ว
มันจะไปใช่มันเห็นลงทุนจำนั้นละ
มัน ก็จะโยนมือแม่
โคตรคักเลยนะ มันนี้ต้มเครื่องในหมูทุกคนเครื่องท้องหมูนะกินข้าวจำเก๋อเว้นนี่ นี่กินซีนหมูเอา กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่คูสู่คนเนาะสบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่ยังติดตามแล้วก็รับชมคลิปสดสอขอทักทายสบายดียามแลงๆพ่อแม่พี่น้องยามแลงๆมื้อนี้สอนกะบิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินทั้งเลยได้เพราะว่ามื้อนี้อาหารเกิดทรงแลงๆพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ว่าสิมาเอาอันซีนหมูนำเขาเจ้าทุกคนเอ้ยเขาเจ้าโคหมูอันอยู่ข้างเฮือนสอนแล้วหมูอีป้าทุกคน มันอันนั้นมันฮ้อนแดด <laughs> มันก็เลยตายนะทุกคนเลยก็เลยว่าโซนเดียวมาโคนะหมูกระโตบางใหญ่นึงทุกคนเลยเป็นตาเสียดายอากาศมันฮ้อนแห้งแบบมันเขาเจ้าไม่ได้เทาะน้ำพี่เหลือให้มันกินนะทุกคนมันหิวน้ำแล้วก็อากาศมันฮ้อนมันก็เลยตายนะ หมูก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่ได้ทุกคนนะ ตัวบางใหญ่นึงปุ๊เขาเจ้ากำลังดังไฟ ก่อไฟดังไฟสีจี้ทุกคน ไฟกำลังเริ่มจะติด หมูก็ตัวใหญ่อยู่ได้นะปุ๊ โอ้ ค้างหืนเลย มันนี้สบายไปหนึ่งมึงทุกคนนะไม่ได้ไปหาอยู่หากิน ดังไฟลุกอะไรนะ
เขาจะเชื่อกองพ่อในโลดในโลด
หามจี้ทุกคน โอ้ไม้ใหญ่นึงเลยจีหมูนกะ จีหมูยำคำๆมือนี่ มีแต่เอ้ยน้องทั้งหมดมากค่ะ
มันดูคน
ไฟก็ลุกดีจัด กำลังเริ่มสีจี้ทุกคนนะ จี้ออกมาคูดขนมัน บรรยากาศยามแรก หมูกับหมูแม่ม่านทุกคนเลยหมูแบบหมูแม่ม่านแบบมันเยอะกินน้ำนะ เจ้าไปเอาน้ำไปเลยให้มันกินมันก็เลยตาย หมูแม่ม่านอากาศมันร้อนแห้งทุกคน คือสิมีลูกอยู่ในพุ่นนะ เราก้อนนี่หมูสายล่ำ <laughs> จมบ่ได้ยันบ่ได้กินหมู <laughs> ตอนนี้ก็จี้แล้วทุกคนหดน้ำแล้วก็มาเฮือน เทียนไฟไหม้หรือว่าขี้ดำๆมันนะ มาเหิงเติบแล้วก็สิได้ขูดออกนะนี่
เดี๋ยวจะได้เป็นพวกบังคับมากินนั่นน่ะมาเฮามันตายนะมันไม่ตายใช่
ดำๆอ้อทุกคน
โอ๊ต
อืม
กินแน่ไม่ได้กินเขาฮะเขากิน
ไม่อยู่เนาะ
น้ำ คือโบสอัน ไปประจำถิ่นนั่นแหละแบบนั้นแหละเขาไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าวเจ้าได้
ไหว
พาดิพูดก่อน อีกินโอ้เนี่ยกูจะถ่ายคลิปนี่ไลฟ์มันเอาในตาม
ท่านั้นมันไปอยู่ดงปลาไหลมัน
มันจะไปใช่มันเห็นลงทุนจำนั้นละลงทุนมัน
มัน ก็จะอยู่น้ำมือน้ำเมนึงแหละ
เอ้ามันลงทุนโตอยู่หมู่มาได้เลยจังได้
อ่ะปีนเนาะ
เออหน้าหมอ
ใช่โลโลเลยนะ
เบอร์
อันนั้นเนี่ยห้านะ อย่าเข้าบ้านไปเขา
แล้ว
เจ้าไปทอดลายล่ะ
เฮ็ดไปจับบอกเลยนะ
แล้วไปปีงได้
อันนี้ไว้เสื้อจีน
ปาดได้เคยปาดนะ อาจารย์ล้างนะ ดำดอยปาดเลยเนาะ ถ่ายแล้วไหม
มีเนาะ
ออกปาดแล้วไหมบางนี่
เดี๋ยวว่าตัดแต่พวกนี้มันละ
เจ้าของ หมูของอีป้า บริวารของจะสอนกระมานก็ได้ เก๊ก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 ง่ายมาละสี่โตอ่ะอ่ะ
อันมัดบักมาลง
นั่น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 
พี่ล้มพี่ล้มพี่ล้มเอามาพี่ บ้านพี่
ง่ายมันเลยทุกคนเลย แหนมันอีดอน
ถ้าจะมืดอะไรยังมืด
ลูกอะ
มืดลูกมัน
มาไหม <laughs> มันไปเผาอาหาร ไปเผาอาหารบ่ตัวนี้น่ะ โห มาเผาอยู่คำเลยทุกคน ปลาซีนขามันขึ้นมาปั่นอยู่เฮิรนสอนแล้วได้เพราะว่ามันมืด เจ้าของหมูเอาครึ่งนึงแล้วก็ ส่วนเหลือก็แบ่ง ปั่นพูดที่เขาเจ้าโคนะ แบ่งปั่นเดี่ยวมันมีจักพูดมีจักคน ชิ้นขามันเลย แบ่งปั่นพูดก่อนทุกคน เขาเจ้าซอยเหลือแล้วนะ แบ่งเอ็ดอัน
กระดูกมันเอาออกเว้นตัวนี้กระดูก
ห้าพูด
กระดูกใช่ไหม
ว่ามีคนโคอยู่5 คนนะ นี่เจ้าของหมูแบ่งเฮือนพอโค ส่วนหนึ่งเขาเจ้าเอาไป
เราไปจับมัน
เป็นห้าพูด เพื่อจะได้กองเลยก็เอา แบ่งเป็นกองเป็นกอง เป็น5 กอง5 พูด
ใช่ไม่มีชูเดี๋ยวนี้เนาะ
มื้อนี้หมานหมูป่า <laughs> หมูป่าอยู่บ้าน โคสำคำพร้อม ปั่นเลี้ยวเรียบร้อยทุกคนเอาไหมจะได้กองเลิกกะ กองนั้นมาแล้วเบ้า เบ้าเพิ่นก็ห่อเสื้อถุงทุกคน ตกแล้วนะเบ้าเอ้ย
เธอถามนี่ก็ได้มีเยอะเธอ
โคซ้ำโคตอนมืด ตอนนั้นเบ้า
ถามยัน
มัด
เหตุ
หืม ไปสอนเอาตัวนี้ นะ <laughs> มันเจินไปหาเดียวอยู่นี่ โอ้ ได้หลายเติบเลยทุกคน เป็นซ้ำฮอตที่100,000เลย ตัวนั้นหาธงมาเซอร์ก่อน เดี๋ยวส่วนกันสิได้หาให้กินเฮ็ดอยู่ก็มาเนี่ย แบ่งพูดเลยเป็นที่เรียบร้อยละเดี๋ยวจะสอนกันสิได้หาให้กินเฮ็ดอยู่ก่อนทุกคนเลย ส่วนอันหมูเนี่ยเขาเจ้าแบ่งครึ่งนะทุกคนแบบมันพวกที่พูดนะเขาเจ้าเฮืออันครึ่งนึงแล้วก็เจ้าของหมูเขาเจ้าก็เฮือครึ่งนึงนะอันครึ่งนึงเขาเจ้าเฮืออันส้มที่ คนที่อันโคหรือว่าโคกที่จี้อะไรทุกคนเลย ปันเดียวพอได้เมื่อกินนี่มีแต่พี่น้องเดียวทั้งหมดนะทุกคนเลยไปเดี๋ยวส่วนก็สิได้ไปหาให้กินเฮ็ดอยู่ก่อนสิได้ลาบสิได้แกงซีนหมูก่อนทุกคนเลย อันนี้บว่าต้มเครื่องท้องมันทุกคนเป็นไส้เป็นพุงมันเขาเจ้าบีเอานะบว่าเพิ่นไส้เอาทุกคนเลย ปุเกอเป็นโน สิได้ต้ม เครื่องท้องมันได้อันนี้เลยทุกคนเลย เขาเจ้าบีเอานะบว่าเพิ่นไส้พี่เหลือเอา มีแต่เครื่องท้องล้วนๆเลยอันนี้นะทุกคนเลย ซีนมันกับสอนยังไม่ทันได้โคจะสิเฮ็ดแนวใดกิ ว้าวต้องโคตรคักเลยนะ มื้อนี้ต้มเครื่องในหมูทุกคนเครื่องท้องหมูนะ เขาเจ้าบ่เอาก็เลยเช็ดโจรมาวาด เพิ่นใส่เอา เป็นพุงเป็นไส้มันนะทุกคนเลย มื้อนี้กินของดีเลยทุกคน เครื่องในหมูส่วนอัน ซีนมันนี่กะ เธอสอนสีมัก เธอสอนสีมักอันปิ้งทุกคนเลยแต่เธอมีแตลาบรอบนี้สอนสีมักปิ้งนะ ปิ้งอันมันเหลือมันนี่แหละกระดูกมันไว้เก่งเสื้อหน่อไม้ เดี๋ยวมักก่อนเอามาข้างนอก กระดูกนุกระดูกติดหนังเนาะ มักแต่ข้างนอกวะ
ลายเข้มนะ
มักแต่ข้างนอกแหละไม่ต้องซื้อดอกเปืน เอามาหกเทมทับมา มันหอม สิได้ย่างสิได้ปิ้งมื้อนี้นะ หมูย่างเฮ็ดหมูย่างกินทุกคน หกเทมเฮ้ยทำได้ไหม
กลาง
หกเทมมักเสื้ออันข้างนอกมันยังแซ่บยังนัวเนี่ย ตามกระเทียมก่อนทุกคนเลย สิได้มัก แล้วก็ย่าง ตำให้มันมุนๆมักอันขนอแล้วก็กระเทียม ตำให้มันมุนๆเนี่ยนะ อย่าเฮ็ดขี้ข้านอะไรเลย ชื่อเกินน้อยเดี๋ยวมันจะพง มันบ่ซ่า
ฉลามมันก็เข้ม แซ่บเด้อสุขนอกแล้วมันพอแห้งแล้ว
โอเค พอละ
อืมจ้ะ
มา ตำเท่านะตำตัวอันมีมุนนะตัวนี้มันมุนโพดล่ะ ตัวมุนก็มุนตัวมีมุนก็บีมุนต่ำมันก็ เดินมักดอนมันมีมุน ใส่ขนม ก็ใส่หัวกระเทียมทุกคน มักสิได้ย่างสิได้ปิ้งแน่หมูนี่แหละ แต่เธอมีแต่ลาบ แล้วก็ต้มเครื่องท้องมันเนี่ย เป็นสองเมนูล่ะทั้งต้มทั้งปิ้ง
อ่าตั้งเลย
บักมือคอยสิหวามลงไปก่อน สิไม่แม่นมีท้องมือบ่ายทุกคนขออนุญาตเอามือเลย
อืม
เดี๋ยวย่างก่อนบัดนี้
ถามมันไปได้เป็น
พอแหละ โน่แหละสนิกะ
คิดได้
ช่างเป็นโหอยู่เด้เนาะ หอมนะ ปิ้งซ้ำ
ต้องถอกันเนี่ย
เดี๋ยวสอนมาคีบก่อนทุกคนไอ้เพราะว่ามักอัน มักโหเทียมก็ขนอเรียบร้อยละมันยังแซ่บเนี่ย ปิ้งใส่ไม้ปิ้ง สิเฮ็ดเมนูปิ้งมื้อนี้นะ กระดูกมันกายแล้วนะกระดูกมันทำโลด ดูในแกงใช่หน่อไม้กิน เห็นช่วงนี้เห็นว่าก็ได้กินหมูตลอด สิอ้วนเหมือนหมูเลยจ้ะ แบบนี้อ่ะเนาะ นี่ไปแหละ แต่มันมาได้ทุกคน ก็ได้ปิ้งหนึ่ง ก็ได้ปิ้งหนึ่ง ปิ้งที่สองกว่าแต่ยานไม้ในบาดมือดิ กระดูกมันบีปิ้ง ปิ้งซีนติดหนังอันกระดูกมัน ไก่ มีสองปิ้งคนกระดูกเอาไว้แกงซื้อหน่อไม้นะ กระดูกกับกระดูกติดหนัง ไปเดี๋ยวไปข้าง สองปิ้งนี่ ทางหม้อต้มกะคือสิสุกเลยทุกคนเดี๋ยวเขาบวัดเพิ่นปรุงก่อนนะน้ำจนแห้งเลยนั่นนี่ ปรุงเลยเพราะว่าสอนสิได้ปิ้งพร้อมนะ เอาไป
นี่ขาบเลย
ข้ากระดุด ได้สองปิ้งมื้อนี้นะเฮ็ดเมนูปิ้งทุกคน ทำเมนูปิ้ง ปิ้งย่าง หมู ต่อยก่อไฟก่อน นี่เดี๋ยวย่างเลยทุกคนเลย ถ้ามันสุกแบบนี้นะ เอามาไว้ข้างนี้ เดี๋ยวเบิ่งประวัติเพิ่นสิซอยอัน ต้มเครื่องไส้หมูทุกคนมาเบิ่งประวัติเพิ่นซอยอันเครื่องในหมูก่อนทุกคน ไส้มันค่ะทุกคน อันนี้ฟุ้งฟุ้งฟุ้งมากโอ้ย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 ฮ้อนแท้ ตักเอามาไว้นี่ให้มันเย็นเลย อันนี้เนี่ยของแท้ทุกคนนั่นพุงมัน พุงมันทุกคน แต่แซ่บแห้งเนาะนั่น ชิมก่อนนะ ชิมก่อนทุกคนนะ คือแซ่บอยู่
ใส่หมดแล้วบ่แม่นพ่อบ้าน
มืดทุกคนแบบดอกไฟมันอันเยิงมามีเถอะ มันมีห้องนั้นปุ๊
สีหูแล้วเธอยัง
แซ่บอยู่ พุ่งมันทุกคน
ฮะ
มันต้องชิมละกินเลย มันนี้มาแต่เมืองเนี่ยทุกคนนะ มาแต่เมืองไม่ได้ซื้อผีเหลือมาพอดีเลย ได้กินอาหารล่ะ ต้มจนน้ำแห้ง ใช่ไหม ใส่ใส่มัน นี่พุงมันจะสอนชิมกินนี่ทุกคน พอเพิ่นมากินข้าวจำเก๋อเว้นนี่ นี่กินซีนหมูเอา เสียบแต่ของแท้เลยทุกคน หาเนาะ แกเซอร์พร้อมโซ่สีแฟกพร้อมทุกคนนะป้าไฟไหม้มาละปีงคอยหลับหลับอยู่โอ้ยมาเบิ่งปีงก่อนไฟไหม้มาละวัดเพิ่งซอยทา ไฟบลาบ มันทุกคนนะ คือมันแท้ โอ้โห ไหม้แบบนี้ทีนี้เราก็ว้าวุ่นเลย ปิ้งหนังมันนะ ทำประวัติเพิ่นก็ซอยนะพวกดอกไฟเนี่ยมันอยู่อัน ห้องนั้นทุกคนไอ้ห้องนี้มันเลยมืดนะมันส่องมามีถึงอ่ะนี่ FC ถามว่าบ้านจะสอนไม่มีไฟฟ้าบ่มีอยู่ทุกคนเลยแต่มันส่องมามีถึงนะมันไก่เพราะว่าเฮิรนไพ่จะสอนกะมีสองห้องสีใหญ่นิดหน่อยนึงทุกคนเลย มันก็เลยส่องมามีถึงนะ ซอยไปน้ำกินไปน้ำทางประวัติกะ อันนี้ มันละผงไส้มัน พกมันพะ แซ่บทุกคนเลยกินพุงมันเนี่ย
ใช่เหมือนกัน
เป็นโค้งเป็นโค้ง เห็นปะ ใส่อ่อนๆมาเลย ใส่แก่ๆมันนะเจ้าของเขาเจ้าก็เอาอยู่
เขาเอาไปใส่
เอาแต่ไส้อ่อนมาวาดเป็นไส้เอาไส้แก่มัน เสียดายมันนะ ไปป้าน้ำมันอยู่เลย
ได้ไก่ตัวหนึงแล่น้อยตัวหนึง
ได้ใกล้ เพื่อได้เห็น
มาทำเมดได้
ตาบ่ทำหมานเนาะ วาดหมานแต่กิน
แล่นช้ำปูช้ำสองนิ้วได้แล่นเนี่ย
มันคือตัวใหญ่แท้ <laughs> ลูกมัน
ช้ำมาได้คือว่า
ประวัติเพิ่นหากะลงมาแต่ป่าเมื่อนี้แหละทุกคน ไปป่าสายป่า เฮิงๆขึ้นตลอดเฮิงๆขึ้นเท่านึงนะ เดี๋ยวอันช่วงดำหน้าเดี๋ยวจังหน่อยกะ คือสิบ่ได้ขึ้นแหละ ชิมใส่มัน ป้าตดำหมดละทุกคนไฟมันแห้ง คือสิสุกละนี่แห้งคักเท่าใด เห็นบ่ เดี๋ยวสอนจะได้ออกไป ซอยก่อนมั้ยเนี่ยเพราะว่า ทางอันเครื่องท้องมันวาดซอยแล้วแล้วทุกคนนี่ เดี๋ยวสอนจะได้ซอยปิ้งต่อ แต่เสียบอยู่ เดี๋ยวมาซอยปิ้งหมูก่อน เครื่องท้องมันซอยแล้วแล้วทุกคน โอ้โหร้อนจังเลยนี่ ยังร้อนอยู่เลยได้ ก็ เอามาไว้นี่ เดี๋ยวยังซอยมัน ตอนนี้เสือเบิ่งส่ง บ่สุกเลย ซอยแต่ต้นมันสุกเนาะพอจริงเข้าละ เจ็บ เจ็บหนัวมากเลย โอ้ย โอ้ยฮ้อน ฮะ มีสุกดิ ทำไมไม่สุกเลย ซอยตอนสุกก็มีนะ
เอาได้ปะ
ดีน้ำตกเลยนี่ เราวัดเป็นซอยเปลี่ยนก่อนทุกคนอ่ะ มันฮ้อนเพิ่นก็ยังเฮาซอยเฮาซอย ซอยโลด ดีฮ้อนเด้อเจ้า มืออาชีพบ่แห้ง โอ้โหเต็มถ้วยแล้วเหรอนี่ นี่ข้าวนมอะไรเนี่ย ชิม ก็ ได้ปะ เอาไปกินได้ไหมเนี่ย ซอยเผือแล้วแล้วกันเดี๋ยวมาตำมาคิดก่อน คิดก็ไม่ได้ค้างไม่ได้เพลอได้ทุกคนนะ ผักบูหอมงัดลงไป เพราะมันเป็นมะคีซุกแล้วนะ ต้องมีเจียวกับน้ำได้ เจียวผักบัวย่างดี พอแล้วทุกคนนะ เละละ คดนะเฮ้ย คิดลงเลย
กินง่ายก็ได้
เยอะมาคิดอันนี้ มา เดี๋ยวคอยสิตักเอง นี่ โยขึ้นมาเอาน้ำต้มก่อยเนี่ย ว่าเบี้ยเอาซื้อนะ
เจอหนึ่ง
มันระบาดอยู่นะ
เฮ้ยเป็ด น้ำร้อนดุนี่
นี่ ซื้อน้ำต้ม เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บคนไหน
พอแล้ว
เดี๋ยวมันสิระบาดบ่แซ่บนี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาทุกคนของอยู่ของกินเรียบร้อยเครื่องในหมูต้มเครื่องในหมูอันนี้ปิ้งหมู แจ่วทุกคนมาเด้อกินข้าวแรงสด มันมีแต่อาหารแซ่บๆ เครื่องในหมู
น้อย
ปิ้งชง เดี๋ยวของซุกมัน
เขาหยินดู
พอเพิ่นว่าเว้นนี่กินข้าวจำเกิดทุกคน มาแรง
พุ่งมันแช่
มาแรงกินชิ้น
น้อย โย่
ข้าวอะไร
ให้เฮ้ยเขา
ของแซ่บทำ
ห่างเขา
พุ่งมัน
เฮ้ยจ่าย เฮ้ยบ่อย่า
หัว กินข้าวกันทุกคน สิเลขกับบถือ
เนี่ยไอ้เมื่อเก้าเจ็ดไม่เอา ใคร9779อ่ะ หาแห้ง
ของมัน
ไปเตะ
ครับเฮ้ย
ครับบ่
มือเนาะ
ไปเตะการ การปิดที่หน้าลูกนี่
แค่บ่
จับได้
กินหลายจะได้อ้วน <laughs> หมูกินหลายจะได้อ้วน
79ตรง
หือเนี่ยหือเนี่ยวง
97.
เอาทุกคนตอนนี้สอนกากินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นที่เรียบร้อยละมื้อนี้ได้กินอาหารดีทุกคนได้ต้มเครื่องในหมูแล้วก็ปิ้งซีนหมูมื้อนี้ไปได้ลาบปิ้งเอาเนาะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สอนกาสิได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ละขอบคุณใจที่เข้ามาติดตามแล้วก็หาส่งในคลิปหน้าหน้าสอนยังพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินเด้อเดี๋ยวคลิปนี้เอาซ้ำนี้ไปก่อนเด้อทุกคนสบายดีดีบ๊ายบายทุกคนขอสอนในคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวสิได้ไปหาอาบน้ำก่อนไหมนะ